สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้กลับมาพบกับคุณครูมิ้นนะคะ หรือว่าคุณครูทิพรติยาเลิศกลางค่ะ ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องโปรแกรมภาษา Scratch นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหัวข้อคำสั่งการทำงานแบบมีทางเลือกนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีคำสั่งอะไรบ้าง คำสั่งการทำงานแบบมีทางเลือกนะคะ จะใช้ในกรณีที่ต้องการให้โปรแกรมมีการตัดสินใจเลือกทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งตามเงื่อนไขที่กำหนดให้ ซึ่งจะระบุไว้ในบล็อกคำสั่งสำหรับการทำงานแบบมีทางเลือกมีดังนี้นะคะ หนึ่ง บล็อกคำสั่ง if then สอง บล็อกคำสั่ง if else นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ บล็อกคำสั่ง if then อันนี้คือรูปตัวอย่างบล็อกคำสั่ง if then นะคะบล็อกคำสั่ง if then คือจะใช้ในการทำงานแบบมีทางเลือกเพื่อควบคุมทิศทาง โดยถ้าเงื่อนไขเป็นจริงจะทำคำสั่งภายในบล็อกคำสั่ง if นะคะ ต่อไปนะคะบล็อกคำสั่ง if else อันนี้คือรูปตัวอย่างบล็อกคำสั่ง if else นะคะ บล็อกคำสั่ง if else จะใช้ในการทำงานแบบมีทางเลือกเพื่อควบคุมทิศทาง โดยถ้าเงื่อนไขเป็นจริงจะทำคำสั่งภายในบล็อก if แต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จจะทำคำสั่งในบล็อก else นะคะ เดี๋ยวต่อไปคุณครูจะพานักเรียนลองไปเขียนคำสั่งในโปรแกรม Scratch นะคะ โดยการใช้บล็อกคำสั่ง if then กับ if else นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนมาดาวน์โหลดโปรแกรม Scratch ก่อนนะคะ ลงคอมพิวเตอร์ของตัวเองนะคะ จะได้มีโปรแกรม Scratch เอาไว้เขียนโค้ดคำสั่งนะคะ อันดับแรกให้นักเรียนไปคลิกเลือกที่เบราว์เซอร์ในเครื่องคอมพิวเตอร์นักเรียนนะคะ หรือว่า Google Chrome นะคะ นักเรียนดับเบิลคลิกเข้าไปเลย ต่อไปในขั้นตอนที่สอง นักเรียนพิมพ์ตรงช่องค้นหาว่า Scratch แล้วก็คำว่าดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็กด Enter ลงไปเลยค่ะ พอเรากด Enter เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนเลือกเว็บไซต์อันแรกนะคะ ที่เป็นเว็บไซต์ดาวน์โหลดของโปรแกรม Scratch นะคะ ให้นักเรียนคลิกเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าต่างโปรแกรมดาวน์โหลดของโปรแกรม Scratch เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะดาวน์โหลดให้นักเรียนสังเกตระบบปฏิบัติการของคอมพิวเตอร์ของนักเรียนนะคะ ว่ารองรับการดาวน์โหลดในระบบปฏิบัติการแบบไหนนะคะ เขาจะมีให้เลือก Windows นะคะ หรือว่า Mac โอ เอส หรือว่า Chrome โอ เอส นะคะ หรือว่า Android นะคะสำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณครูนะคะ รองรับในระบบของ Windows นะคะ ครูก็คลิกเลือกของคำว่า Windows นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาเลือกคำว่า Direct Download นะคะ คลิกลงไปเลยค่ะ พอนักเรียนคลิกเสร็จเรียบร้อยแล้ว มุมจอข้างล่างของนักเรียนด้านซ้ายมือจะทำการดาวน์โหลดโปรแกรมให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนรอสักครู่นะคะ รอจนกว่าโปรแกรมจะดาวน์โหลดสำเร็จนะคะ ตอนนี้โปรแกรม Scratch เราก็โหลดสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนักเรียนเห็นสามเหลี่ยมไหมคะ สามเหลี่ยมน้อยๆ ให้นักเรียนคลิกไปหนึ่งทีค่ะ แล้วเลือกคำสั่งอันแรกนะคะ คำว่า Open ค่ะ คลิกเข้าไปเลย พอนักเรียนเลือกคำสั่งอันแรกเรียบร้อยแล้ว จะขึ้นหน้าต่างโปรแกรมแบบนี้ขึ้นมา ให้นักเรียนเลือกอันแรกนะคะ แล้วก็กดคำว่า Install ลงได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ รอให้โปรแกรมติดตั้งให้เรียบร้อย ตอนนี้โปรแกรม Scratch ของเราได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนกดคำว่า Finish ได้เลยค่ะ ตอนนี้หน้าต่างโปรแกรม Scratch เราก็เด้งขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ หน้าตาโปรแกรมภาษา Scratch อันนี้ก็จะเป็นรูปไอคอนโปรแกรมนะคะสำหรับขั้นตอนดาวน์โหลดมีเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปครูจะพานักเรียนลองเขียนโค้ดคำสั่งในโปรแกรมภาษา Scratch นะคะ โดยการใช้คำสั่งแบบมีทางเลือกคำสั่ง if then แล้วก็ if else นะคะ ตอนนี้เราก็ได้อยู่ในโปรแกรมภาษา Scratch แล้วนะคะ เราได้มีตัวละครหนึ่งตัวนะคะ ก็คือตัวแมวสไปซ์นะคะ เป็นตัวละครหลักในโปรแกรม Scratch นะคะ ตัวแมวตัวนี้นะคะ วันนี้ครูจะพานักเรียนเขียนชุดคำสั่งโปรแกรมนะคะ เกี่ยวกับเงื่อนไขทางเลือกนะคะว่านักเรียนอายุเท่านี้นักเรียนสามารถทำใบขับขี่รถได้หรือเปล่านะคะ เราลองมาเริ่มการเขียนโปรแกรมได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนไปที่โค้ดหรือว่าหมวดคำสั่ง Event นะคะ อันนี้นักเรียนคลิก Event ออกมาแล้วนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำสั่ง when click ธงเขียวนะคะ นักเรียนเลือกคำสั่ง when click ธงเขียวออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลานักเรียนกดคลิกที่ธงเขียว ตัวละครหรือว่าตัวแมวสไปซ์ของเราก็จะทำตามคำสั่งที่เราเขียนโค้ดลงไปนะคะ พอเราได้คำสั่งแรกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปให้นักเรียนไปที่หมวดคำสั่ง Sensing นะคะ เราจะให้ตัวละครแมวสไปซ์เรานะคะ มีคำถามขึ้นมานะคะหนึ่งคำถามให้นักเรียนเลือกคำสั่งว่า ask what's your name เลยนะคะ เลือกออกมาเลยค่ะ แล้วเปลี่ยนจากคำว่า what's your name เป็นคุณอายุเท่าไหร่ พิมพ์ลงไปเลยนะคะ ตอนนี้คุณครูก็ได้พิมพ์ข้อความเรียบร้อยแล้วนะคะว่าคุณอายุ
เท่าไหร่
นะคะ นักเรียนลองกดเล่นที่ธงเขียวดูนะคะ เป็นไงคะ ตอนนี้ตัวละครแมวสไปซ์ของเราก็ได้มีข้อความคำถามขึ้นมาเรียบร้อยแล้วว่าคุณอายุ
เท่าไหร่
ตรงนี้เอาไว้ให้เราตอบคำถามหรือว่าตอบอายุของเรานะคะ ตอนนี้เราได้แล้วหนึ่งคำสั่งนะคะ ก็คือคำถาม ต่อไปให้นักเรียนไปที่คำว่า look นะคะ เลือกคำว่า say
Hello.
อันแรกออกมาเลยค่ะ say
Hello.
พอเราได้คำว่า say
Hello.
ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนไปที่ operator นะคะ เลือกขั้นตอนของการระบุออกมา ให้นักเรียนเลือกคำว่า joy joy apple banana นะคะ ออกมาใส่ในช่องของคำว่า
Hello.
นะคะ พอนักเรียนเลือกคำว่า joy ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปลี่ยนข้อความในช่องของ Apple นะคะ เปลี่ยนเป็นอายุของคุณคือ เปลี่ยนข้อความข้างในนะคะ อายุของคุณคือ ตอนนี้เราก็ได้ข้อความว่าอายุของคุณคือนะคะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนเลือกคำว่า Joy Apple Banana มาอีกรอบนึงใส่ในช่องของคำว่า Banana นะคะ เอาคำสั่งที่เราเลือกคำว่า Joy นี้มาใหม่นะ ต่อไปนะคะ นักเรียนไปที่คำสั่ง Sensing ค่ะ นักเรียนเลือกคำสั่งคำว่า answer ออกมานะคะ คำตอบในจุดนี้ก็คือคำตอบที่เราจะตอบในช่องที่มีคำถามขึ้นมาในช่องแรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบของอายุเรานะคะ answer นะคะ ตรง banana ให้เราเปลี่ยนเป็นคำว่าปีนะคะ ตรงช่วงเวลาที่เราจะให้ข้อความโชว์ เราเปลี่ยนไปสัก ห้า วินาทีก็ได้ค่ะ ให้ข้อความขึ้นนานหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราลองเล่นดูนะคะ เราลองกดที่ธงเขียวนะคะ ตอนนี้ตัวละครของเราสไปซ์ก็ได้เกิดคำถามขึ้นมาว่าคุณอายุ
เท่าไหร่
ตรงนี้ให้เราตอบอายุของเราลงไปนะคะ คุณครูก็จะพิมพ์คำตอบลงไปว่า สิบห้า แล้วคุณครูก็กดตรงเครื่องหมายถูกนะคะ ตอนนี้ตัวละครสไปซ์ก็จะขึ้นข้อความมาว่าอายุของคุณคือ สิบห้า ปีนะคะ อันนี้ขั้นตอนแรกเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไป เราจะมาลองเขียนโดยการใช้คำสั่งแบบมีทางเลือกนะคะ แบบมีทางเลือกก็คือคำสั่งที่เราเรียนไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือ if then หรือว่า if else นะคะ จะอยู่ในหมวดคำสั่งของ control นะคะ นักเรียนเข้าไปในหมวดคำสั่ง control นะคะ ให้นักเรียนเลือกคำสั่งว่า if then else นะคะ ตัวนี้นะคะ พอเราได้หมวดคำสั่ง if then else มาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราไปที่ operator นะคะ ตอนนี้เราจะมีการสร้างการระบุเงื่อนไขให้กับตัวละครหรือว่าตัวสไปร์นะคะ ต่อไปนักเรียนก็เลือกคำสั่งว่า or ออกมาใส่ในช่อง if นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าช่องที่เราจะใส่จะมีสีขาวขึ้นมานะคะ ให้นักเรียนใส่ไปในช่อง if เลยค่ะ เราจะสร้างเงื่อนไขให้เขานะคะ ต่อไปนะคะเราได้คำว่า or เรียบร้อยแล้ว นักเรียนไปเลือกคำสั่งใน operator เหมือนเดิมค่ะ นักเรียนเลือกคำสั่งเครื่องหมายมากกว่าออกมานะคะ นักเรียนนำคำสั่งเครื่องหมายมากกว่าใส่ในช่องแรกในคำสั่งคำว่า or นะคะ พอเราจะใส่ปุ๊บ นักเรียนเห็นไหมคะว่าจะเกิดขอบสีขาวแสดงว่าเราใส่ตรงช่องนี้ได้นะคะ นักเรียนก็ใส่คำสั่งลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปนักเรียนไปที่ Sensing นะคะ เพื่อเลือกคำตอบออกมาค่ะ ให้นักเรียนไปที่ Answer นะคะนำคำตอบมาใส่ในช่องแรกนะคะ คำตอบตรงนี้คืออายุของเรานะคะ ถ้าเกิดอายุของเรามากกว่า สิบแปด นักเรียนพิมพ์ไปเลยค่ะ มากกว่า สิบแปด ปี ตอนนี้เราได้เงื่อนไขอันที่หนึ่งแล้วนะคะ ก็คือถ้าเกิดอายุของเรามากกว่า สิบแปด ปี หรือเรามาสร้างเงื่อนไขอันที่สองต่อนะคะ นักเรียนไปที่ Operator นะคะ นักเรียนเลือกเครื่องหมายเท่ากับออกมาเลยค่ะ เลือกเครื่องหมายเท่ากับมาใส่ในหลังคำว่า or นะคะ มาใส่หลังคำว่า or นะคะ อันนี้จะเป็นเงื่อนไขอันที่สองนะคะ แล้วนักเรียนก็ไปที่ Sensing เหมือนเดิมค่ะ เลือกคำตอบมาค่ะ Answer นะคะ ก็คืออายุของเรา เลือก Answer ออกมา อายุของเราเท่ากับ สิบแปด ปีนะคะ อันนี้เราได้เงื่อนไขเรียบร้อยแล้วนะคะ เงื่อนไขของเราเราสร้างไว้ว่า ถ้าเกิดอายุของเรามากกว่า สิบแปด ปี หรืออายุของเราเท่ากับ สิบแปด ปี ข้อความก็จะขึ้นโชว์ว่าคุณสามารถทำใบขับขี่ได้ ข้อความก็จะเป็นความจริงใช่ไหมคะ ให้นักเรียนไปที่คำสั่งรุกนะคะ เลือก say
Hello.
อันแรกนะคะ เลือก say
Hello.
แล้วพิมพ์ข้อความลงไปเลยค่ะ คุณทำใบขับขี่ได้แล้ว ต่อไปนะคะ เรายังเหลือช่อง else อีกหนึ่งช่องนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำว่า say
Hello.
มาใส่อีกช่องหนึ่งเลยค่ะ อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งข้อความก็คือ คุณยังทำใบขับขี่ไม่ได้ นักเรียนพิมพ์ข้อความลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เพิ่มไปสัก ห้า วินาทีนะคะ เพื่อให้ข้อความของเราโชว์ขึ้นมานานหน่อยนะคะ ตอนนี้เราได้สร้างเงื่อนไขเรียบร้อยแล้ว หมายความว่าถ้าตรวจสอบเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วนะคะ อายุมากกว่า สิบแปด ปี หรืออายุเท่ากับ สิบแปด ปีนะคะ เป็นจริง โปรแกรมก็จะแสดงข้อความขึ้นมาว่าคุณทำใบขับขี่ได้แล้ว แต่ถ้าเกิดเงื่อนไขเป็นเท็จนะคะ โปรแกรมก็จะแสดงข้อความขึ้นมาว่าคุณยังทำใบขับขี่ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขการเขียนโปรแกรมคำสั่งโดยการใช้คำสั่ง if else นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูผลลัพธ์ของโปรแกรมนะคะ เวลาเราเขียนโค้ดคำสั่งเรียบร้อยแล้ว โปรแกรมของเราจะทำงานในรูปแบบไหนนะคะ คุณครูก็จะลองคลิกที่ธงเขียวนะคะ คลิกไปเรียบร้อยแล้ว อันดับแรกโปรแกรมตัวละครของเราหรือว่าตัวแมวสไปซ์ของเรานะคะ ก็จะเกิดคำถามขึ้นมาว่าคุณอายุเท่าไหร่ สมมุติครูจะตอบไปว่า สิบเก้า ปี สิบเก้า ปี คุณครูก็จะติ๊กเครื่องหมายถูก พอครูตอบว่า สิบเก้า ปี ตัวละครของเราก็จะขึ้นมาว่าอายุของคุณคือ สิบเก้า ปี คุณทำใบขับขี่ได้แล้วนะคะ แสดงว่าคำตอบตรงนี้เงื่อนไขเป็นจริงนะคะ ก็คือเงื่อนไขตรงตามที่เราได้สร้างไว้ก่อนหน้านี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเงื่อนไขเป็นเท็จจะเป็นยังไงคะ ตัวละครสไปซ์ก็จะขึ้นมาว่าถามมาเหมือนเดิมว่าคุณอายุ
เท่าไหร่
ตอบไปว่า สิบห้า ปี เราก็ติ๊กถูกเลย ตัวสไปซ์ก็จะบอกว่าอายุของคุณคือ สิบห้า ปี แล้วก็จะขึ้นข้อความอีกอันนึงก็คือ คุณยังทำใบขับขี่ไม่ได้นะคะ ก็แสดงว่าไม่ได้ตรงตามเงื่อนไขที่เราได้สร้างไว้ก็จะขึ้นอีกหนึ่งข้อความก็คือขึ้นในข้อความช่อง else นะคะ ก็คือข้อความที่แสดงออกมาว่าคุณยังทำใบขับขี่ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมคำสั่งโดยการใช้ทางเลือก if then หรือว่า if else นะคะ สำหรับหัวข้อในการเขียนโปรแกรมภาษา Scratch นะคะ โดยการเขียนคำสั่งแบบมีทางเลือกนะคะ if then แล้วก็ if else วันนี้ก็จะมีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมไปติดตั้งโปรแกรมหรือว่าดาวน์โหลดโปรแกรมเอาไว้สำหรับทดลองเขียนฝึกเขียนในโปรแกรม Scratch ดูนะคะ ว่า ผลลัพธ์ที่เราได้ออกมาจะเป็นในรูปแบบไหนนะคะ ตัวละครของเราจะมีการทำงานในรูปแบบไหนนะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวน ฝึกฝน และก็เขียนโปรแกรมนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ